สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ผมก็อยู่บน SKY Walk ของสถานี บี ที เอส สยามนะฮะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินบน SKY Walk จาก บี ที เอส สยามไป บี ที เอส ชิดลมนะฮะเพราะว่ามันสามารถเดินเชื่อมกันได้ด้วย SKY Walk นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสยามพารากอนนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีรถบัสสองชั้นสีแดงมาจอดอยู่นะครับเป็นรถบัสท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นรถบัสสองชั้นที่เปิดประทุนนะฮะ เป็นรถบัสท่องเที่ยวนะฮะราคาท่านหนึ่งก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไปให้นะฮะเขาก็จะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในกรุงเทพนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกวัดวังห้างไอคอนสยามอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไปให้นะ โอ้โหเพื่อนๆเราเจอของดีอีกแล้วนะครับ สายสามสิบเจ็ดนะฮะรถเมล์บอลรักนะฮะกลับมาในรอบหกเดือนนะครับ วัดแจ้งร้อนประตูน้ำนะฮะ สายนี้ก็วิ่งมาจากพระประแดงนะฮะนั่นนะครับรถบัสสีแดงสองชั้นนะฮะที่ผมบอกเพื่อนๆนะฮะ เป็นรถบัสท่องเที่ยวนะฮะอันนี้เป็นถนนอังรีดูนังนะครับตึกสีชมพูที่อยู่ตรงนู้นก็คือโรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหมดเลยนะครับ สยามสแควร์ก็เป็นพื้นที่ของจุฬานะทุกคน
โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนอะไรสมุทรปราการ สตรีสมุทรปราการหรือเปล่า
ข้างล่างนี่ก็เป็นถนนพระรามหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นรถก็เริ่มติดแล้วนะฮะเพราะว่าแถวนี้โรงเรียนเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาโรงเรียนสาธิตจุฬา ฝั่งซ้ายมือก็มีโรงเรียนวัดปทุมวนารามนะทุกคน ขวามือของผมก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนซ้ายมือก็คือวัดปทุมวนารามนะครับ วันนี้ก็เป็นวัดหนึ่งที่ร่มรื่นนะฮะสำหรับวัดปทุมวนารามนะฮะแม้ว่าจะอยู่ใจกลางเมืองนะครับ รู้สึกเหมือนเขาทำพื้นใหม่นะฮะ ไม่ได้เดินนานนะครับทางนี้ ทำพื้นใหม่แล้วก็ทาสีใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับทางเข้าวัดปทุมวนารามนะฮะทุกคน ส่วนนี้เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะหลังคาสีแดงๆตรงนี้นะครับ ถัดจากวัดปทุมวนารามก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะทุกคน ตึกที่เป็นตึกสูงๆนะฮะก็จะเป็นโรงแรมนะครับโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ก็เคยฝึกงานที่นี่นะครับตอนเรียนปีสี่นะฮะทุกคน เคยฝึกที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะทุกคน โอ้โหทางออกเซ็นทรัลเวิลด์รถก็เริ่มติดแล้วนะทุกคน คนเริ่มเลิกงานแล้วนะครับ ถ้าตอนเย็นนะฮะฝั่งประตูน้ำก็จะติดนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นประตูทางเข้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับใครที่จะเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็เข้าประตูนี้ได้นะครับ ก็สำหรับเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะก็เป็นห้างหนึ่งที่ใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีทางเข้าอีกจุดหนึ่งนะฮะของเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ก็มีทั้งหมดสามจุดเลยนะครับอันนี้เป็นจุดตรงกลางของห้างนะฮะ สำหรับใครที่จะมาเซ็นทรัลเวิลด์ก็สามารถลงได้ทั้งสองสถานีนะฮะสำหรับ ผู้โดยสารที่มากับรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ ก็สามารถลงที่สถานีสยามหรือว่าสถานีชิดลมก็ได้นะครับถ้าลงชิดลมประตูนี้ก็จะใกล้กว่านะครับแต่ว่าถ้าลงสยามนะฮะประตูนู่นก็จะใกล้กว่านะฮะประตูที่หนึ่งนะครับ ประตูทางเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะมีทั้งหมดสามประตูนะฮะ ตึกสีเหลืองๆตรงนี้ก็คือโรงพยาบาลตำรวจนะฮะทุกคน อันนี้อีกประตูหนึ่งนะฮะที่เข้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ประตูนี้ก็จะอยู่ใกล้กับแยกราชประสงค์แล้วก็ ไม่ไกลจากสถานี บี ที เอส ชิดลมด้วยนะทุกคน
ที่คนลงกระเด็นโดนมือออก
ตรงนี้ก็คือแยกราชประสงค์นะฮะถนนแนวซ้ายขวาก็คือถนนราชดำรินะครับ โอ้โหเพื่อนๆดูสินี่แค่สี่โมงเย็นนะครับแยกราชประสงค์หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์รถก็ติดแล้วนะฮะ ถ้าเป็นหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งนะฮะ ก็ จะลามมาถึงตรงนี้เลยนะครับหรือไม่ก็ลามไปจนถึงตรงนู้นเลยนะฮะไปจนถึงสถานีราชดำริของ บี ที เอส นะฮะ ขวามือนะครับก็คือ โรงแรมไฮแอทเอราวัณนะฮะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวที่เมืองไทยเคารพนับถือก็คือศาลพระพรหมเอราวัณนะฮะก็มีเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะฮะมากราบไหว้ขอพรพระพรหมเอราวัณเป็นจำนวนมากนะฮะในช่วงเวลา เลิกงานแบบนี้นะฮะทุกคน นี่นะครับ ข้างในก็จะมีคนรำด้วยนะฮะมีดนตรีไทยด้วยนะฮะ ขวามือนะครับเอราวัณแบงคอกนะฮะ นี่นะครับโรงแรม ไฮแอท เอราวัณนะฮะ ก็เป็นโรงแรมหนึ่งที่ใหญ่นะฮะสำหรับโรงแรมนี้ก็เคยมากินบุฟเฟ่ที่นี่อยู่นะครับ
เหมือนเขาว่าแซวมาประมาณว่า ไปทำตาไม่ดีเพราะว่ามีช่วงนึงที่ตาใส่แว่นแบบ แล้วก็ดูเป็นแบบสาวเนิร์ดแต่ที่ตอนนั้นมันเป็นเมียใช่ไหมก็เลยมีคนแซวว่าแบบ ใช่ เหมือนมีคนบอกว่ามึงไปทำตาไหมพี่ตาพี่พี่เขาบอกว่าให้ไปทำเลสิกพี่ตาไปทำตาสอง
แล้วก็ใกล้จะถึงสถานี บี ที เอส ชิดลมแล้วนะทุกคน ก็พาเดินมาไกลพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านแล้วนะฮะไปลงที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ตรงนี้เป็นศาลพระอินทร์นะฮะทุกคน แถวแถวสยามแถวแถวราชประสงค์นะฮะก็จะมีแหล่งความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูมากมายนะฮะอย่างถ้าเป็นแถวแถวราชประสงค์นะฮะก็จะมีศาลพระพรหมเอราวัณนะฮะตะกี้ก็มีศาลพระอินทร์นะครับ แต่ละวันก็มีคนมา กราบเคารพสักการะเป็นจำนวนมากนะฮะสำหรับศาลพระพรหมเอราวัณนะฮะแล้วก็ศาลพระอินทร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงสถานี บี ที เอส ชิดลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ